ส่งสัญญาณเตือนครั้งสุดท้ายกันเลยครับทำเอาฮุนเซนถึงกับหน้าซีดทันทีเพราะไทยเราซัดกลับบนเวทีโลกแบบหงายท้องพร้อมทั้งยื่นคำขาดชัดเจนว่าถ้ารอบนี้ประชุมกันไม่ได้อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดครับโอ้โหต้องบอกเลยว่างานนี้ฝ่ายเขมนะครับถ้ายังไม่ทำตามสิ่งที่เราเสนอไปรอบนี้อาจมีการปะทุขึ้นมาอีกครั้ง ความตึงเครียดยกใหม่อาจเกิดขึ้นได้เหมือนกันเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันก่อนนะครับเริ่มกันด้วยอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดบริเวณแนวชายแดนของไทยโดยเฉพาะกองทัพภาค ที่ 1 ที่เพิ่งรายงานออกมาเกี่ยวกับอับการส่งคืนแปลงที่ดินให้พี่น้องชาวไทยเราที่เคยถูกยึดไปกว่า 40 ปีตรงนี้ได้กลับคืนมาแล้ว 28 ไร่เลยทีเดียวซึ่งก็มีรายงานประจำวันที่กองทัพภาคที่ 1 สรุปออกมาให้ทราบกันด้วยครับบอกเรียกว่าสถานการณ์ด้านความมั่นคงโดยเฉพาะในพื้นที่บ้านหนองจานกับบ้านหนองยาแก้วนั้นฝ่ายไทยเราอีทั้งมวลชนและชาวบ้านติดตามการลงพื้นที่ของแม่ทัพภาคที่ 1 รวมถึงผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยครับเพื่อดูแลภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ทั้งบ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วเพื่อคืนพื้นที่ปลอดภัยให้กับคนไทยเรานั่นเอง ทางฝั่งเขมรเองก็มีอัปเดตมาเหมือนกันนะครับฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่บ้านจอกเจอและทางอ้านหนองจานพบความเคลื่อนไหวของประชาชนสื่อมวลชนรวมไปถึงทหารตำรวจที่รวมตัวกันกระจายอู่ในพื้นที่ไร่อ้อยซึ่งเคยมีการปะทะกันมาก่อนครับทั้งในเขตบ้านหนองจานกับบ้านหนองยาแก้วโดยเขมรนั้นนคอยจับตาดูความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยประมาณ 30-40 คน ส่วนทางบ้านเปลือยจันทร์ก็มีมวลชนอินทางเข้ามาเพื่อติดตามดูท่าทีของไทยเช่นกันและก็ยังพบว่าชาวกัมพูชาบางส่วนนั้นอาศัยอยู่ตามปกติไม่มีการอพยพออกจากพื้นที่แต่อย่างใดทำให้สถานการณ์โดยรวมตอนนี้ยังถือว่าเป็นปกติอยู่ในส่วนภารกิจของกองทัพภาคที่ 1 นั้นเนี่ยครับก็มีการจัดกำลังเข้าป้องกันพื้นที่บ้านหนองจานพร้อมเสร็จอิมแนวรั้วลวดหนามชั้นในเพื่อป้องกันการลุกล้ำจากฝ่ายเขมร รวมถึงเตรียมแผนเก็บกู้ทุ่นระเบิดในรบท E2 โดยชุดทหารช่างได้ปรับสภาพเส้นทางและพื้นที่โดยรอบบ้านหนองจานถ้าตรวจพบทุ่นระเบิดเพิ่มมาเติมก็จะรายงานให้ทราบต่อไปอีกด้านหนึ่งความคืบหน้าเกี่ยวกับการส่งคืนแปลงที่ดินให้ชาวไทยทอดอี้เคยถูกเขมรยึดนั้นตอนนี้ได้คืนมาแล้ว 28 ไร่ในพื้นที่บ้านหนองยาแก้วทำกินได้ทางเกษตรได้ฮะเพราะเก็บกู้ทุ่นระเบิดครบ 100% แล้วหลังจากส่งคืนพื้นที่สัตว์ก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มอีก 2 จุดทั้งบริเวณบ่อกุ้งและด้านหลังลานจอดรถบารมีใหญ่เพื่อเพิ่มมุมเฝ้าระวังแนวชายแดนมากขึ้น สำหรับบ้านหนองจานหนองแก้วตอนนี้สถานการณ์รวมๆยังไม่มีอะไรหวือหวาอัก เพราะเขมรเองก็ไม่ได้ตั้งม็อบหรือระดมมวลชนแต่ถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปก็ไม่มีการต่อต้านอะไรอู่แล้วครับเพราะเขาไม่กล้าต่อต้านโดยเฉพาะถ้าเป็นม็อบที่จัดตั้งขึ้นมาเราจะเห็นชัดเลยอัพว่ามีทั้งเด็กคนแก่ผู้หญิงหรือชายฉกรรจ์ออกมาแบบพร้อมปะทะเลยทีเดียวและย้ำอีกครั้งครับตอนนี้พื้นที่บ้านหนองยาแก้วเหลือไม่ถึง50ไร่ส่วนบ้านหนองจานเหลือไม่ถึง25ไร่ที่ต้องยึดคืนซึ่งส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ในหมู่บ้าน ส่วนพื้นที่ไร่นาการเกษตรนั้นยึดคืนแทบหมดแล้วว่าแบบที่ฝ่ายเขมรไม่กล้าแม้แต่จะโต้แย้ง อันนี้ต้องรออัปเดตจากกองทัพภาคที่ 1 อีกครั้งว่าหลังจากนี้ฮุนเซนเนี่ยจะมีท่าทีหรือมาตรการอะไรออกมาเมื่อประชุมกันเสร็จสิ้น อีกพื้นที่หนึ่งคือเขตกองทัพภาคที่ 2 ซึ่งถามว่าน่าไว้วางใจหรือยังก็ต้องตอบตรงๆว่ายังไม่ได้ เพราะล่าสุดแม่ทัพภาคที่2เนี่ยลงพื้นที่ตรวจแนวรบทั้งบริเวณปราสาทตาเมืองธงและช่องอานไม้พร้อมย้ำว่าพร้อมรบเตะมะที่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเช้ากลางวันหรือเย็น ถ้าเขมรอยากเปิดหน้ารบเมื่อไหร่ไทยก็พร้อมทันทีหลังจากช่วงก่อนหอน ฮุนเซนขู่ไทยหลายครั้งทำให้ตึงเครียดยิ่งกว่าเดิม แถมยังมีข่าวว่าทหารเขมรเคลื่อนกำลังเข้ามาใกล้ช่องอานอมอามากขึ้น ต้องเปิดโต๊ะเจรจากันหลายรอบ ฝ่ายไทยเราชี้ตรงๆว่าที่ตรงนี้เป็นของไทย แต่เขมรกลับยืนยันว่าเป็นหินของเขาเกิดการเถียงกันจนลามไปยังหลายจุดล่าสุดเองก็มีรายงานว่าเขมรนั้นยกกำลังขึ้นมาตั้งป้องกันที่ช่องบก โดยบอกว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นของเขาเหมือนเดิม แต่ทหารไทยถึงขั้นลั่นใส่ว่า ถ้าทำแบบนี้มันต้องรบกันเลยนะ เพราะอีคลิปเห็นทหารเขมรถืออาวุธเดินเข้ามา จนทหารไทยต้องคุดเสียงแข็งใส่ทำให้เขมรถอยกลับไป สถานการณ์ตรงนี้เรียกยกว่าตึงอย่างหนัก ถ้าเกิดเสียงปืนแค่ป้อง เดียว ก็อาจบานปลายใหญ่โตได้ทันที เป็นพฤติกรรมยุยุที่น่าปวดหัวอัวมาก ทั้งละเมิดข้อตกลงหยุดยิงทั้งแอบบินโดรนเข้ามาสอดแนมในพื้นที่จังหวัดอุบล ที่ชาวบ้านยังถ่ายคลิปไว้ได้ด้วย อย่างที่ผมบอกครับเขมรไว้ใจไม่ได้ จริงๆเปลี่ยนคำพูดได้ตลอดเวลา พูดอย่างหนึ่งต่อหน้า แต่พอหันหลังกันบอกก็ทำอีกอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไทยเราต้องจัดการให้เด็ดขาด ไม่งั้นก็จะยั่วแบบนี้ไม่รู้จบในคลิปที่เห็นทหารเข็มละเอื้ออาวุธเข้ามาคุยกับทหารไทย จนปะทะคารมกันว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของใครกันแน่ทำให้เกิดความตึงเครียดขึ้นทันทีในเขตกองทัพภาคที่ 2 ซึ่งต้องรออัปเดตกันต่อเนื่อง ส่วนระดับรัฐบาลไทยนั้นก็ออกมาชัดเจนว่าการประชุมไทยเขมรอังนี้จะต้องมีข้อสรุปว่าจะสู้กันต่อ หรือแยกย้ายกันไป เพราะมันค้างคานานไม่ได้ โดยรัฐมนตรีกลาโหมของไทยบอกอัดว่าถ้า GVC รอบนี้ล้มเหลว ก็จะไม่ประชุมอีกให้เปลืองภาษี เพราะที่ผ่านมาเราเสนอกรอบการทำงานให้เขมรและว่าทั้ง GVC และ RBC แต่เขมรไม่ทำตามเลยสักอย่าง โดยเฉพาะในการประชุมเมื่อ 10 กันยายนที่ผ่านมาที่มี4เงื่อนไขสำคัญ ทั้งการเก็บกู้ทุ่นระเบิด การถอนกำลังการจัดการปั๊มสแกมเมอร์ และการกำหนดพื้นที่ชายแดน ฝ่ายเขมรรับเงินอื้นไขทั้งหมด แต่ก็ไม่ปฏิบัติตามแม้แต่ข้อเดียว ตอนนี้ไทยเราก็เริ่มประชุม JBC แล้ว โดยเน้น 2 ประเด็น คือการถอนกำลังและการทำรั้วชายแดน ซึ่งเขมรก็ยังดื้อเหมือนเดิม ประชุมยังไงก็ไม่คืบ จนน่าปวดหัวจริงๆ ต้องจัดการแบบจบเด็ดขาด ไม่ให้เขมร มีช่องโต้เถียงใดๆอีกเหตุการณ์หนึ่งคือกองกำลังบุรพาของไทย ตรวจพบแรงงานเขมร 22 คนลักลอบเข้ามาในไทยตอนกลางดึกอาซ่อนในไร่อ้อยทั้งหมด รับสารภาพว่าต้องการเข้ามาทำงานก่อสร้างที่ชลบุรี เพราะหางานในกัมพูชาไม่ได้และต้องจ่ายค่านายหน้านะครับเพิ่มเป็น 7,000 บาทต่อคนนะครับจากเดิม 4,000 ถึง 6,000 ดอลลาร์สุรินามแสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจกัมพูชากำลังทรุดหนัก ปิดท้ายด้วยเหตุการณ์บนเวทีโลกการประชุม IPU ครั้งที่ 151 ที่สวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งบรรยากาศดุเดือดไม่แพ้เรื่องชายแดนเลย เพราะไทยเสนอให้นำประเด็นอาชญากรรมข้ามชาติสแกมเมอร์ เข้าสู่ระเบียบวาระเร่งด่วนทำให้หลายประเทศปรบมือสนับสนุน แต่ฝ่ายเขมรกลับลุกขึ้นคัดค้านทันทีว่าไม่สอดคล้องหัวข้อหลักของการประชุม จนบรรยากาศเงียบลง ก่อนที่หลายประเทศออกมาหนุนไทยและตำหนิเขมร สุดท้ายที่ประชุมก็รับข้อเสนอของไทย เพื่อนำเข้าสู่การพิจารณาในสมัชชาใหญ่ IPU ซึ่งถือว่าความคืบหน้าใหญ่ของไทยมาก แต่เรื่องใหญ่ยังไม่จบครับเขมรยังร้องเรียนต่อคณะเลขาธิการ IPU ว่าสื่อไทยเสนอข่าวทำให้เขมรเสียภาพลักษณ์ทั้งที่ตัวเขมรเองก็ใส่ร้ายไทยอยู่ตลอด ซึ่งฝ่ายไทยตอบกลับทันทีว่าประเทศไทยเสรีควบคุมสื่อไม่ได้เหมือนเขมรและพร้อมพูดคุยด้วยสันติวิธีในกรอบรัฐสภา ส่งสัญญาณเตือนครั้งสุดท้ายออกมาแบบหนักๆเลยครับ จนทำเอาฮุนเซนถึงกับหน้าถอดสี เพราะไทยเราดกกลับแบบหงายบนเวทีระดับโลก พร้อมทั้งยื่นคำขาดว่าถ้าการประชุมรอบนี้ไม่สามารถเดินหน้าได้อะไรจะเกิดก็ต้องปล่อยให้เกิดกันไปตามนั้น โอ้โห ต้องบอกเลยครับว่างานเนี้ยฝั่งเขมรเองถ้ายังดื้อไม่ทำตามข้อเสนอที่เราได้ยื่นไปก่อนหน้านี้ อาจนำไปสู่การปะทุครั้งใหม่ หรือสร้างความตึงเครียดระลอกใหม่ขึ้นมา ก็เป็นได้เอาละครับ เดี๋ยวเราขอพาเข้าเรื่องอันเลยดีกว่า ขอเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่แนวชายแดนไทย โดยเฉพาะในส่วนของกองทัพภาคที่ 1 ที่เพิ่มมีการรายงานออกมาเกี่ยวกับการส่งคืนแปลงที่ดินให้ชาวไทย ซึ่งถูกยึดไปนานกว่า 40 ปี ตอนนี้ได้กลับคืนมาแล้ว28 ไร่ด้วยกัน และยังมีรายงานประจำวันของกองทัพภาคที่ 1 ระบุชัดว่าในพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองยาแกวันนั้นชาวบ้านและมวลชนไทยยังคงติดตามลงพื้นที่ร่วมกับแม่ทัพภาคที่ 1 รวมไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อดูแลภารกิจการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ทั้งสองหมู่บ้านนะครับ เพื่อทำให้พื้นที่กลับคืนเป็นเขตปลอดภัยให้กับประชาชนของเรา ในขณะที่ฝั่งเขมรเองก็มีการรายงานเช่นกันครับ โดยเฉพาะพื้นที่บ้านจักเจยหรือบ้านหนองจาน ฝั่งกัมพูชามีความเคลื่อนไหวของประชาชน สื่อมวลชน รวมไปถึงทหารตำรวจที่กระจายกำลังบริเวณพื้นที่ไร่อ้อย ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเกิดการปะทะขึ้นนมาก่อน โดยพวกเขากำลังจับตาการเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยอยู่ราว 30-40 คน และในพื้นที่บ้านเปลือยจันทร์ก็มีมวลชนกัมพูชาเดินทางเข้ามาเพื่อสังเกตการฝั่งไทยเช่นกัน ที่น่าสนใจคือ ชาวกัมพูชาที่อยู่ในพื้นที่ยังคงใช้ชีวิตปกติไม่มีใครแสดงท่าทีว่าจะอพยพออกไป สถานการณ์รวมจึงยังถูกประเมินว่าอยู่ในภาวะปกติอยู่ครับ ภารกิจสำคัญของกองทัพภาคที่ 1 คือการป้องกันพื้นที่บ้านหนองจาน โดยเสริมแนวรั้วลวดหนามชั้นใน เพื่อป้องกันการลุกล้ำจากฝ่ายเขมรขณะเดียวกันก็เตรียมวางแผนเก็บกู้ทุ่นระเบิดในวันที่ 2 นะครับ โดยชุดทหารช่างได้เข้าไปปรับปรุงเส้นทางและสภาพ พื้นที่อาพร้อม หากมีการตรวจพบทุ่นระเบิดเพิ่มเติม ก็จะรายงานให้ทราบในลำดับต่อไป เรื่องสำคัญอีกอย่าง คือแปลงที่ดินจำนวน 28 ไร่ของบ้านหนองยาแก้วที่ถูกยึดไปก่อนหน้า ตอนนี้ได้คืนให้ชาวบ้านเรียบร้อยแล้ว และสามารถทำการเกษตรได้ตามปกติ เพราะมีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดออกจนหมด 100% หลังจากนั้นยังมีการติดตั้ง CCTV เพิ่มอีก 2 จุด ได้แก่บ่ออีเวนต์บ่อเลี้ยงกุ้ง และด้านหลังลานจอดรถบารมีใหญ่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเฝ้าระวังเคลื่อนไหวตามแนวชายแดน ทั้งหมดนี้คืออัปเดตจากกองทัพภาคที่ 1 ที่สรุปมาให้เห็นภาพชัดว่าบ้านหนองจาน หนองยาแก้ว ตอนนี้ยังไม่ได้มีเหตุการณ์น่าตื่นโนเต้นมากนัก เนื่องจากฝั่งกัมพูชายังไม่ได้จัดตั้งม็อบจริงจัง มีแค่ชาวบ้านท้องถิ่น ซึ่งแน่นอนว่าไม่กล้าต่อต้านอะไร แต่ถ้าเป็นม็อบจัดตั้งเมื่อไหร่ภาพมันจะต่างกันทันที เราเคยเห็นแล้วครับ เด็กผู้สูงอายุผู้หญิงหรือแม้แต่ชายฉกรรจ์บางครั้งมากันแบบพร้อมปะทะเลยด้วยซ้ำ ตอนนี้บ้านหนองยาแก้ว ยังคงเหลือพื้นที่ต้องยึดคืนไม่ถึง 50 ไร่ และบ้านหนองจานเองเหลือไม่ถึง 25 ไร่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ในหมู่บ้าน ส่วนพื้นที่ไร่นาหรือการเกษตรนั้น เราแทบจะยึดได้ทั้งหมดแล้วแบบที่ว่าเขมรไม่กล้าโต้แย้งเลย ต้องรอติดตามอัปเดตจากกองทัพภาค ที่ 1 ต่อไปว่าหลังจากการประชุมเสร็จสิ้นฮุนเซนจะงัดมาตรการอะไรออกมาอีก ขยับมาดูพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 กันบ้าง ตอนนี้ถามว่าสถานการณ์สงบไหม จะให้ตอบตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมเลย ก็คือยังไว้ใจไม่ได้ เพราะแม่ทัพภาคที่ 2 เพิ่งเข้าไปตรวจสอบแนวรบบริเวณปราสาทตาแมน อึงทงและช่องอานม้า พร้อมระบุชัดว่ากองทัพไทยพร้อมรบเต็มสูบทุกช่วงเวลา เช้ากลางวันเย็นเขมรอยากเปิดออนก็มาเลย เพราะหลังจากฮุนเซนมีท่าทีแข็งกร้าวใส่ไทยหลายครั้งทำให้กองทัพเราต้องเตรียมพร้อมสูงสุด ยังมีรายงานว่าทหารกัมพูชาเคลื่อนกำลังเข้ามาที่ช่องอานม้ามากขึ้น จนประชิดแนวรบต้องเปิดเจรจากันอยู่หลายรอบ โดยเฉพาะบริเวณอนุสาวรีย์ตาโอมที่พังทลาย ซึ่งเคยมีทั้งภาพและคลิปออกมาว่า ฝ่ายเราได้เตือนเขมรไม่ให้ล้ำเข้าพื้นที่ไทย แต่เขมรยังยืนยันว่าเป็นพื้นที่ของตัวเอง จนเกิดความตึงเครียดต่อเนื่อง และล่าสุดในเขตทัพภาคที่ 2 ก็พบว่าฝ่ายกัมพูชามีการยกกำลังขึ้นมาป้องกันช่องบกมากขึ้น พร้อมอ้างว่าพื้นที่นั้นเป็นของกัมพูชา ทหารไทยเองก็ลั่นกลับแบบอัดอัดว่าถ้ายังทำแบบนี้ก็ต้องพร้อมรบกัน สถานการณ์ตึงเครียดถึงขั้นที่ด่านเขมรถืออาวุธเดินเข้าหา จนเกิดปะทะคารมก่อนที่ทหารไทยจะแขวกเสียงด่าจนเขมรต้องถอยร่นออกไปเนี่ยทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นชัดเจนว่าบริเวณนั้นอ่อนไหวมากแค่โป้งเดียว อาจลุกลามใหญ่โตได้ พฤติกรรมของกัมพูชานั้นก็ยังคงทำให้หัวร้อนอยู่ดี ทั้งละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ทั้งยั่วยุสารพัดแถมล่าสุดยังมีโดรนบินเข้ามาสอดแนมใกล้ช่องบก ชาวบ้านยังถ่ายคลิปได้อีกด้วย นี่แหละครับทำไมอึงบอกว่าไว้ใจเขมรไม่ได้ คุยกันดีๆ แต่พอเดินหันหลังกลับก็พร้อมหักหลังทุกเมื่อภาพ คลิปที่เห็นก็ชัดเจนว่าทหารเขมรถือ อาวุธเข้ามาคุยกับทหารไทยระหว่างลาดตระเวน แล้วก็มีการโต้เถียงกันเรื่องเขตแดนอีกตามเคย ก่อนจะเกิดแต่ความตึงเครียดขึ้นมาเลยครับยังไงพื้นที่กองทัพภาคที่2เนี่ยต้องรออัปเดตต่อเนื่องเช่นกันครับ อีกเรื่องสำคัญตอนนี้ฝ่ายรัฐบาลไทยประกาศชัดว่าการประชุมไทยกัมพูชานั้น จะต้องได้ข้อสรุปว่าจะคุยกันต่อหรือจะเดินแยกทาง เพราะปอ่อยค้าง คาไว้แบบนี้ไม่ได้ กระทรวงกลาโหมไทยถึงขั้นระบุว่าถ้า GBC รอบนี้ไม่สำเร็จจะไม่ประชุมให้เสียภาษีปชาชนอีกแล้วถ้าเขมรไม่ร่วมมืออะไรจะเกิดก็ต้องยอมให้มันเกิด ที่ผ่านมาไทยเราเจรจามาหลายรอบทั้งในการประชุม GBC RBC เนี่ยปรับกรอบงานทุกอย่างชัดเจนว่าเขมรเนี่ยต้องทำอะไรบ้างแต่เขมรเนี่ยกลับไม่ทำตามเลยแม้แต่นิดเดียวโดยเฉพาะการประชุม GBC วันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมา มีการตกลง 4 ประเด็นใหญ่นะก็คือเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยถอนกำลังปราบแก๊งสแกมเมอร์จัดสรรพื้นที่ชายแดนเขมรตอบรับทั้ง 4 ข้อแต่สุดท้ายก็ไม่ทำตามในหลักสากลถ้า GBC ไม่สำเร็จก็ต้องกลับมาประชุม JBC เพื่อติดตามผล ซึ่งไทยเราก็ลั่นไปแล้วว่าครั้งนี้ถ้าสำเร็จก็ดีแต่ถ้าไม่สำเร็จอีกก็จะไม่ประชุมให้เสียแรง เสียภาษีแล้ว ไทยยืนยันว่าจะไม่เป็นฝ่ายเสียเปรียบแน่นอนใน JBC รอบนี้จะถกกัน 2 เรื่องหลักคือการถอนกำลังอังกับการทำรั้วชายแดนแต่เขมรก็ยังคงดึงเกมไม่ยอมขยับ ทำเอาฝ่ายไทยปวดหัวไปตามๆกัน ยังไม่พอล่าสุดกองกำลังอูรพาของไทยใช้โดรนจับความร้อนตรวจพบแรงงานกัมพูชา 22 คนลักลอบเข้ามากลางดึกในไร่อ้อยแบ่งเป็นชาย 12 อี้หญิง 8 เพื่อจะเข้าไปทำงานที่ชลบุรีโดยพวกเขา ยอมรับว่าจ่ายค่านายหน้าไปคนละ 7,000 ดอลลาร์สุรินามซึ่งแพงขึ้น น้ำมากจากเดิมที่ประมาณ 4,000 ถึง 6,000 บาทเนี่ยทั้งหมดถูกจับและดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนี่สะท้อนชัดว่าเศรษฐกิจเขมรกำลังอังทุดหนัก คนหางานทำไม่ได้จนต้องหลบเข้ามาไทยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆปิดท้ายด้วยเวทีโลกอย่างการประชุม IPU ครั้งที่ 51 ที่นครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์บอกเลยว่าร้อนแรงไม่แพ้ชายแดนไทย เขมรเพราะไทยเรานี่แหละลุกอึ้นเสนอระเบียบวาระเร่งด่วนเกี่ยวกับอาชญากรรมข้ามชาติหรือแก๊งสแกมเมอร์ให้เข้าสู่การประชุมซึ่งได้เสียงปรบมือจากแทบทุกประเทศทั่วโลกนะฮะแต่ผู้แทนกัมพูชาลุกขึ้นคัดค้านบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับหัวข้อประชุมหลักนะฮะทำให้ห้องเงินยบไปพักหนึ่ง ก่อนที่หลายประเทศจะออกมาสนับสนุนไทยพร้อมตำหนิเขมรว่าปัญหาสแกมเมอร์คือเรื่องที่ทั่วโลกได้รับผลกระทบร่วมกัน ไม่ควรปัดตกด้วยเหตุผลการเมืองสุดท้ายที่ประชุมมีมติเห็นชอบตามข้อเสนอไทยและจะนำเรื่องนี้เข้าสู่สมัชชาใหญ่เพื่อโหวตรับรองเป็นวาระเร่งด่วนแต่เรื่องไม่จบแค่นั้นเขมรยังไปร้องเรียนเลขาธิการ IPU ว่าสื่อไทยเสนอข่าวสร้างภาพลบให้กัมพูชา ทั้งที่เขมรบอกว่าไม่เคยกล่าวโทษไทยเลยแต่กลับใส่ร้ายไทยทุกวันฝ่ายไทยตอบกลับชัดเจนว่านี่เป็นเรื่องสองประเทศและประเทศไทยเป็นประเทศเสรีที่ควบคุมสื่อไม่ได้พร้อมบอกเขมรกลับว่าถ้าประเทศคุณควบคุมสื่อได้มากกว่าไทยนั่นก็เป็นเรื่องของคุณแต่ไทยพร้อมแก้ปัญหาอย่างสันติในกรอบรัฐสภา